เฮ้ยทุกคนดูตอนนี้ผมจะขึ้น rank คอนแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นดาวสุดท้ายของผมแล้วนะมาดูกันว่า จี เอ็ม จะส่งฮอนคูมาให้ผมหรือเปล่านะครับ
ส่งฮอนคูไป
โอเคแต่พอแล้วไปดูกัน โอเคครับตาแรกนะครับผมก็หยิบฉีมานะครับผมมาดูกันว่าผมจะขึ้นคอนได้ตั้งแต่ตาแรกเลยหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยอเลนหลบออกมาเฮ้ยอเลน flicker ออกมาดีนะเรา flicker ออกมาเรารู้ทันนายนะอเลนนายจะทำอะไรนี่ผมจะไหวกับอเลนหรือเปล่าแต่นาตยาเรามาแล้วนาตยาเรามาแล้วผมว่าผมไหวผมไหวผมไหวและผมไหว เฮ้ยนาตยาเราขอบคุณมากเลยอะถ้าเกิดว่าอเลนเนี่ยมี ulti แล้วเขาเล่นช่ำๆเนี่ยผมว่าผมสู้เขาไม่ได้นะคือจะบอกว่ามันก็ไม่เชิงสู้ไม่ได้มันกึ่งๆเนาะแล้วแต่ skill play ของแต่ละคนนะครับผม แล้วตอนนี้เหมือนป่าเราจะโดนเวทนะครับเรารีบมาเติมโดยด่วนเราแลสจะยังไงแลสจะยังไง มาดิจาแลสอุ้ยผิดทางแล้ว skill หนึ่งลบมาแล้วนี่แน่ เออทำได้ดีมากเลยโตโร่เมื่อกี้แล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยมันช่างเยอะซะเหลือเกินมันช่างเยอะซะเหลือเกินเนี่ยเขามี ulti แล้วไม่น่ารอดครับผม อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเขามี ulti แล้วก็มีเพื่อนมาซ้อนอย่างเงี้ยผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยมันแบบสูสีกันอยู่นะระหว่างอเลนกับฉีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะได้เปรียบใครนะครับผมใครเปิดก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบละผมว่านะโอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าเรารีบมาเติมเพื่อนโดยด่วนก็มาดิจ้าก็มาดิจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนแล้วมาลอดกระโดดมา โอ้ย โอ้ยโดนตบยับยับเลยอะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แย่แล้วทุกคน
นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
แล้วอ้าวทอนอ้าวอ้าวทอนยังไงทอนยังไงโยนปะเนี่ย ใครโยนไม่โยนไม่รู้นะครับผมใส่เต็มที่อะจังหวะเนี้ยเพื่อนก็กันบ้านกันเต็มที่เลยนะ อุ้ยผมว่าทอนโยนจริงๆนะ ไม่เล่นเลยอะเงียบกริบเลยอะทอน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับผมแล้วจังหวะนี้คุณเล่นก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับผมผมสู้เต็มที่นะครับผมโอ้โหเข้ามาสองตัวงี้ไม่ไหวฮะ เข้ามาสองตัวไม่ไหวนะครับผม แล้วก็โอ้โหมังกรดัน น่าจะเรียบร้อยฮะตานี้รายงานทอนด้วยนะครับผมคือแบบพอเกมจะแพ้แล้วแบบทิ้งเพื่อนเลยนะเฮ้ยคือจริงๆแล้วอะถ้าเล่นดีๆนะครับผมมันอาจจะพลิกก็ได้นะแต่ว่าคุณเล่นทิ้งทีมไปแบบเนี้ยผมไม่โอเคนะครับราววันก็แพ้ไปนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ ราวทูกันดีกว่านะครับผมโอเคแล้วตานี้ผมก็หยิบโตโร่มาเล่นในตำแหน่งโลมมิ่งนะฮะโอเคแล้วเหมือนจังหวะนี้เหมือนเกมเราจะตามอีกแล้วโหย มันมีแววมาลางๆแล้วอะทาจิใจเย็นทาจิใจเย็นทาจิใจเย็นรอเราเปิดก่อนรอเราเปิดก่อนจันมันจันมันจันมันฮายะจันมัน ลูบูโคตรพิวเลยว่ะ เฮ้ยลูบูพิวจริงเมื่อกี้ เพื่อนไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยอยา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  carry เราขอโทษ โอ้โหจังหวะนี้ไม่น่ารอด แล้วจังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะเกิดกันครบหมดแล้วแล้ว ก็มาดิครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามมันมีอาญานะครับที่คอยขี่หัววันเดอร์อยู่อ่ะตานี้เล่นยากมากฮะเนี่ยครับแล้วทีมเราอ่ะมันมีแต่ตัวบางๆนะครับผมโอ้ยเนี่ยผมเข้าไปล้วงใครไม่ได้เลยอ่ะผมเข้าไปเปิดไม่ได้เลยอ่ะพอกระโดดเข้าไปเปิดปุ๊บอาญานี่คือเป็นงานมากเลยนะครับผมเขาใช้ ulti ของเขาอ่ะผมก็กลายเป็นไก่เลยนะ คือแบบ มันเล่นยากอ่ะตาเนี้ยฝั่งด้านนู้นมันมีแต่ตัวแข็งนะตัวเด้งเลือดตัวแบบที่มันแบบเลือดเยอะๆนะโอ้โหยากมากอ่ะ ยากจริง แล้วประเด็นคือเมื่อกี้อ่ะลิงไม่เข้าไฟด้วยนะคือแบบลิงฟาร์มอยู่อ่ะ โหลิงทีมเรานี่อินดี้จัดเลยนะแบบไปเคลียร์ wave ไปอะไรแบบนี้แต่เขามาจบบ้านแล้วจะมาตอนนี้ก็ไม่ทันหรอกลิงนะ เหนื่อยอีกแล้วอ่ะเจอแบบอะไรครับเนี่ยนี่มันทีมอะไรครับเนี่ยเรียบร้อยฮะแพ้ไปใน round two นะครับผมต่อไป round three เอ๊ะตานี้มันชักไม่ไหวแล้วมันชักไม่ไหวแล้วไซตามะฉันขอเลือกนายแล้วกันฝากด้วยนะจ๊ะไซตามะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในรอบที่สามเนี่ยหยิบไซตามะหมัดเอาจริงมาเนี่ยเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมแล้วจังหวะนี้ใส่ skill สองไปหมัดเอาจริงอุ้ยแล้วเซลฟิสก็มาดิครับก็มาดิครับ จังหวะนี้ไม่น่ารอดโอ้โห มันมีแววมาอีกแล้วอ่ะมันมีแววมาอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อี ไม่ไม่ไม่รอบนี้เราจะต้องไม่แพ้เอ๊ะนี่มันสามรอบแล้วนะ จี เอ็ม ปล่อยให้ผมเดินสะดวกเถอะ จี เอ็ม จังหวะนี้ขอดักก่อนนะครับผมแล้วผมเห็นเซลฟิสละเซลฟิสฟาร์มอยู่แย่งฟาร์มเซลฟิสมานี่แน่ อืมเราจะต้องไม่ให้เขาฟาร์มดีนะครับผมเขาจะได้เกิดช้าๆแล้วจังหวะนี้มันจะมีคนอยู่หรือเปล่า มาซุ่มดูเซลฟิสซะหน่อยเหมือนจะมีคนอยู่นะครับรอเขาไม่ทันไม่ทันเซลฟิสน่าใช้ spell นะเมื่อกี้ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนมารวมกันแล้วนะครับผม จะไงจะไงเปิดหรือเปล่ามีใครเปิดหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีคนเปิดนะครับผม ยังไงดียังไงดีเพื่อนแล้วเหมือนซานิสจะกระโดดสับเซลฟิสแล้วจังหวะนี้ผมเข้าละเปิด ulti ใส่เซลฟิสไปเลยตีแน่เมื่อกี้นายจัดเราอย่างนั้นหรอมเซลฟิสเอ๋เราขอเอาคืนนายหน่อยละกันนะโอเคแล้วจังหวะนี้มันจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับผมแล้วเซลฟิสกระโดดเข้าเพื่อนเราอย่างนี้อย่ายุ่งกับเพื่อนเราไม่ไม่เราจะแก้แค้นให้นายเองเพื่อนจังหวะนี้มันเอาจริงเฮ้ย ก็มาดิจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นนะครับผมเรา cooldown อยู่แล้วจังหวะนี้ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปแล้วผมจัดลาวิวดีกว่าผมจัดลาวิวดีกว่าอุ้ยฟอร์เรนไม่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 ฟอร์เรนไม่อย่าอย่า เเดี๋ยวเราจัดนายแน่ฟอเรน
เพราะว่าไอ้จะโดน
จังหวะนี้เหมือนเราจะได้เปรียบแล้ว เรา Dark ดันขนาดนี้ เราต้องรีบเคลียร์ wave นะครับผม โอ้โห wave เราหมดนะฮะ แต่ Dark เราดัน ได้อยู่ น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่มั้ง ได้หรือเปล่าลอยไป เฮ้ยพยายามอย่าให้เขามากันบ้านนะครับผม แล้วเหมือนเซลฟิสจะเปิดประเด็นแล้วก็หายไปครับเซลฟิสแล้วจังหวะนี้ก็มาดิจ้าทาจิ อุ้ย Dark เราตายแล้วอะ โอเค จังหวะนี้มาด้านล่างนะครับผมแล้วเหมือน wave จะเข้าแล้วด้วยนะเขามากันอีกแล้วอย่างนั้นหรำ แล้วก็มาดิจ้าฟอเรนเสือแอบลาดฟอเรนไปนะครับผม
ไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
แล้วจังหวะนี้เราก็มาดันบนเขานะครับผมแล้วเหมือนฟอเรนจะมานายแก้แค้นเราหรอมก็มาดิจ้าฟอเรนก็มาดิจ้าเอ๊ะก็ไม่เท่าไรในฟอเรน wave ดันด้วยมามาบนเพื่อนมาบน ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับจังหวะนี้เราอยู่ไกลๆไว้นะครับผมแล้วเหมือนทาจิจะมาผมเดินอ้อมดีกว่านะเดี๋ยวเขามาปิดแล้วแย่เลยแล้วจังหวะนี้
สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอเคสวยครับผม เนี่ยครับเป็นการช่วยเพื่อนที่ดีมากเลยนะครับถ้าเขาจะมา kill เพื่อนเราเนี่ยเราก็ใส่ skill สอง slow เข้าไปนะครับผมอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผม slow กาลีไปนะครับผมแล้วเพื่อนก็มาเติมพอดีนะฮะ โอเคจังหวะนี้กลางแตกแล้วนะครับผมเราจะจบเขาได้หรือเปล่านะแต่บนดันนะเพื่อนบนดันอะกลางหมดแล้วไปบนดีกว่าบนดีกว่ามาบนมา <laughs> เพื่อนนายก็แยกดันเลนอื่นดี โอเคบนเข้าแล้วกลางก็เข้าแล้ว แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราหายเพื่อนเราหายก็มาดิจ้าก็มาดิครับผมก็มาดิครับอุ้ย โอ้ยเมื่อกี้ติด skill สอง cooldown นิดนึงนะครับผมโอ้ถ้า skill สองไม่ cooldown นะผมบอกเลยว่าผมได้ double kill นะครับเมื่อกี้แล้วลาวิวเปิด ulti มาอย่างนี้ฟอร์เรน ผมโซนให้เพื่อนนะ เพื่อนเราโซนให้เต็มที่แล้วโอเคการตายของเราน่าจะไม่สูญเปล่านะครับผมเหมือนเพื่อนจะได้ Dark นะฮะโอเค Dark เราเกิดแล้วนะครับผมเพื่อนใจเย็นรอ Dark ก่อนก็ได้เพื่อนแล้วเหมือนวอลขาดวอลขาดจะใจร้อนนะครับโอเคสวยฮะวอลขาด ดีครับ ตอนนี้เหมือน Dark ดันแล้วด้วยจบเลยเพื่อนจบเลยเราเกิดแล้ว จบเลยจบเลย โอเคสวย เฮ้อเราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเรา ในที่สุดในที่สุดผมก็ขึ้นคอนได้แล้วนะครับผมสาย solo rank นะฮะ มันช่างภูมิใจซะเหลือเกินท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอเคครับขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนแล้วเจอกันโอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ คิว สี่ ตายสี่ แอสซิสต์ สิบนะครับผมสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับห้าของทีมเลยนะก็ผมอาจจะตายเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับตานี้นะแล้วก็เงินตามด้วยนะครับผม เพื่อนทำดีนะจ๊ะมันไม่ง่ายเลยนะสำหรับสาย solo rank นะครับผมใครที่เล่นโซโล่มานะแล้วแบบขึ้นคอนได้นะโอ้โห มันฝีมือด้วยแล้วก็เพื่อนแบกด้วยนะครับผมแต่ว่าการที่เพื่อนแบกเนี่ยเราก็ได้ assist ในการช่วยเพื่อนไปนะครับอย่างตอนที่กาลีเนี่ยจะมา kill เพื่อนเราเราก็ช่วยเพื่อนไปนะครับแล้ววอลขาดก็มาเติมพอดีก็ได้ kill กาลีไปนะครับผมก็เล่นประมาณนี้โอเคนะแบบคนนี้ถอยเราไปช่วยมีคนเข้ามาเติมเราอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับผมเขาเรียกว่าเล่นเป็นงานนะฮะเหนื่อยจังเลย
Okay.
<laughs> โอ้ยเล่นมาสามรอบติดแล้วนะคือแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ จี เอ็ม ก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆเหมือนกันนะ
ส่งฮอนคูไป
คือแบบมันดาวอาถรรพ์จริงๆนะผมว่าไอ้ดาวสุดท้ายเนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้นติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน GOTO พัน Subscribe ไปกัน แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ว่าไอจะโดน